เฮ้ยจมจม
จมพี่
ยกล้อหน้าก่อนยกล้อหน้าก่อน
เจาะเจาะ
หมุนหมุนหมุนล้อหน้าก่อน
ยกล้อหน้า
โยนไม้มาให้เหยียบหน่อยดิมีไม้ไหม
ไม้มาที่ดู
มูโยนมาตรงกลาง
กูนึก
นี่เสียบเข้าใต้ล้อเนี่ย
นึกถึงแบงค์สดชื่นเลย เมื่อเช้าเพิ่งแชร์ไปเลยเอง
นอนเอานอนเลย
อุ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย
เอานอนเลย
กูจะไม่นี่อยู่แล้วเชียว
นอนไปทางฝั่งนู้นเนี่ยน้อง
ยกล้อหลัง
เออนอนนอนแล้วไม่เสียบอ่ะ นอนนอนนอนดันไป
จบเลย
นอนเลยนอนเลย
เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน
นี่ต้องมาตั้งข้างบนนี่นะแม่
เราตั้งข้างหลัง
เสียบเลยพี่นี่เหรอ
ตรงนั้น
ตรงล้อมัน
ให้มันได้ไต่อะให้มันได้ไต่นะครับมันไม่ได้ไต่ไม้อะตั้งฝั่งนี้ก็ดีนะพี่
นี่ก็ตั้งอยู่บนรถอ่ะ
นี่ไง
ที่พี่ทำเมื่อกี้
ใช่ไหม
ไม่เราต้องดึงล้อหน้าขึ้นมาป่ะมันจะขึ้นใช่ไหมมันจมนี่
โอ๊ย
ดึงดิเลยไหนลองดึง
เอาหน้า
ยกแล้วดึงแม่งดิ
นี่มันลื่นด้วยเอาไม้มา
ช่วยกันยกกัน
ลอง ลองที่เหยียบอ่ะมันลื่น
ช่วยกันยกไว้
เฮ้ยไม้ นี่แหละวิบาก
จะถึงอยู่แล้ว
เอารถขึ้น
เอาไว้ให้คนเหยียบ
อ๋อให้คนเหยียบด้วย
หาไม้อ่ะ
บอกว่านอนพอเลย
คลิปที่พี่แม็กโผล่ลากสลิงแม่งผูกกับต้นไม้ ที่มาแล้วนะ
มัด
เราต้องยกล้อหน้า
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยมันหนักจังวะ
โคตรหนัก
แล้วหลังมันก็จม
โอ้โห แม่งกูหนักเลยเหี้ย
ไม่ขึ้นเลย
เฮ้ย
โยกก่อนโยกซ้ายโยกขวา
มันดูด มันดูดเหรอ
ยกท้ายเลยปิดกุญแจก่อนปิดกุญแจเดี๋ยวเดี๋ยวแบตแบตหมด
ยกซ้ายเลย ยกยกซ้ายเลย
ปิดกุญแจอู้แบตหมด
จม
ยกท้ายไม้วาง
เออ ยกท้ายเลย
สองต้นนั้นถอดออกไหม
ต้องหาไม้แข็งๆมายก
เฮ้ยโยกก่อนดิพี่ โยกให้ล้อมันอันนี้ก่อนเลย
สอดยกอะ หาอะไรแข็งๆยาวๆ
จะกลับบ้านแต่วันไม่ได้เลย ต้องดูก่อนดูเลย พิจารณาก่อน
โยกโยก
สแม็กตั้งกล้องไว้ไหม
ใช่ ต้องมันแรงๆงานนี้ล่ะ
โอ้โหข้างวิ่งนี่ไม่ขี้ตมมา
เออตรงนี้มันเป็นตม
แล้วมันคือหยุดอ่ะ เปิดหยุดเหรอ
ไม่ใช่
ไม่มัน
จุ๋มเลย
หน้ามันจมไปเลย
บุ๊บเลยดินมันยุบ
ต้องเอาหน้าออกจากซ้ายให้ได้
หน้าข้างหลังอะตอนนี้
ระวังระวัง ไม้แข็งไหมสอดล้อหน้ายกขึ้นได้ไหม
สอดด้วย ไหน มึงสอดดูดิหน่อย
วันนั้นมีเจ็ด
เอาอะไร
ใช่ใช่ร้อน หรือว่าเอาไม้
เอาไม้
ไม้กันในไหม
ไม้กันในไหมไม้กันในน่าจะไม่เหลือ
หักแตกเสาไฟแตกเลย
เฮ้ย เฮ้ยแล้วไฟแตกอันนี้ดีกว่าเนี่ยล้อดีกว่า
เอาเอาไม้ของในดีกว่าหรือว่าเอาไม้
เออนี้ได้อยู่
เอาหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม้
เย็ดเค
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นพี่
เดี๋ยวเลย
เอาไม้เสียบไม้เสียบ
เดี๋ยวเดี๋ยวหาของลงเออ
เออ
โอเคนะ
ปล่อยปล่อยพี่
วางก่อนวางก่อน
เอาไม้ออกก่อนไหม
เมื่อชีวิตสงบสุขเกินไป
น้องไม่ช่วยยกแล้วดึงขึ้นมาเลยล่ะ ไหนๆไม่ก็นั่นนะ
ล้อหลังด้วย
ต้องดึงไหมต้องเอาหลังขึ้นก่อน
เอาที่ครับ เอาแล้วเราก็ยกอันนี้แล้วก็ให้มันเปิดล้อหลังขึ้นไป
เหรอใช่เหรอจมดิ
จม
ล้อหลัง
เจาะลงไป
ต้องยกหลังด้วยเหรอแล้ว
ไหนลองนะ
เอาไปสอดสอดแล้วหลังหมู
ก็เอาไม้
สอดแล้วลากขึ้นมาได้ไหมพี่เนี่ยช่วยกัน
เออต่อแบบนี้
เอาได้ได้ได้ออกก่อนเดี๋ยวพี่จะเอาไม้
ช่วยกันลากไม้เนี่ย
เออใช่
เสียบข้างหลัง
ลากไปเลย
ใช่
เนี่ยสอดสอดไม้เลยสอดเหมือนเดิมแล้วลากขึ้นมาเลย
ไม่เอา
เออแล้วลากขึ้นมาเลย
ลากขึ้นมาลากเลย
เออเหมือนเมื่อกี้ที่แต่ผมว่าน่าจะขึ้นอยู่นะ
ช่วยกันดึงอ่ะเออไม้เสียบลองดูดิ
เอา
ลองเอา
ขึ้นขึ้น
อัดช่วยกันดึงหลายๆคนมันยัง
ไปไปไป
ไม่ใช่ไหมดูนี่ดูนี่
เอ๊ะ
เก็บเก็บเก็บ
โอเค
ของชีวิต
โอ้ยไปขึ้นไม้หักไม้หักไม้หัก ไม้หักไม้หัก
เหี้ยไม้ไม่สดเลย
หายแล้วอันอันนี้เป็นอะไร
ต้องยกหลังก่อน
นี่ เลื่อยพี่ต้องได้ใช้แล้ว
ผมว่าต้องยก
ไม้สด ไปดิ
รออะไรอ่ะ
ถอดล้อหลังดีกว่าโอ้
เสียบเสียบ
ถ้าเอารถไปนู่นก็น่าจะได้แล้ว
นะ
เอาไม้เสียบมั้ง
หาไม้เราต้องหาไม้ เดี๋ยวนายหาไม้มาเหยียบตรงนี้ พี่ผมยกผมยก
เออแต่แม่เสามันถอดออกมา เสา
ไม่ต้องไม้ยกหลังยกหลังเอานี่ ยกหลังเอาไม้ปิดได้จะได้แล้ว ยกแล้วก็เอียงนะพี่นะ ยกแล้วก็เอียงออกมาได้ ลองไหม
มันไม่มีเชือกอ่ะ
ยกไม่ขึ้นเหรอขึ้นไหม
เอาวัน
ต้องหลายคนหน่อย
ขาด
เออหลายคนน่าจะขึ้น
มานี่มานี่มาช่วยกันยกดิ
นี่ยกท้ายนี่ขึ้นแล้ว
มานี่มานี่
มานี่มานี่
เอามานี่
ไม่ได้ยกมันล้อมัน
โอ้โห
แค่ขึ้นตัดล้อ
โอนมาก็โอเคแล้วใช่ไหมเกี่ยวได้ไหม
ชีวิตสงบสุขเกินไป
พอแล้วครับ นี่มาผมพร้อมที่จะยืนแล้วพี่ เดี๋ยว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 ไม้เสือกสอดแล้วนะถูกแล้วเดี๋ยวอันเนี้ยเรา
ไม้ผูกอะ
สอดมาอีกได้ไหมอ่ะ
ไว้เหยียบไม่งั้นเราจมถ้าเรายกอะเราจมแน่
สอดไม่อีกดิ
สุดแล้วพี่หรือว่าจะเอานี้ดีกว่าอันนี้ตรง
เอา
ไม่ไม่พลิกพลิกมาหน่อยสิพลิกพลิกมาหน่อยมันติด
มันเป็นแบบ
อันนี้ มันเป็นเจน่าจะมีฝั่ง
ระวัง
ทุกคนจอด
จอดไปนี่ก็ได้มั้ง
พวกพวกเอาเรือขี่เข้ามาต่อถึงไง ซอยอะไรอะพี่
มามา มายกก่อน
มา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 
มามามา
ยกยกลากไม่ขึ้นหรอก
เอาใช่ไหม ได้ไหมพี่
เลยนี่
คนน่ะมันเอาไม่ขึ้น เดี๋ยวดิโอ้
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยกขอยกก่อน
ฝ่ายนั้นมันงัดดินแต่นั้นมันจมดิน
ใช่ใช่ใช่
แต่เราลอย ต้องให้พี่แม็กจับให้ได้ก่อนนะ
อุ้ย
มันโดดด้วย
มาก่อนมาก่อน
อุ้ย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 
อุ้ยเหี้ย
บัว
จะเป็นลม
มาหนีมันลากก็ได้หรอก
ทำอะไร ฮะ
เว้ยมันจะลากแบบไหนวะ
เออค่อยๆกระต๊อดล้อหน้าขึ้นมาได้ไหม
เนี่ยกระดึงล้อหน้าดึก ดึก ดึก
แล้วหลังมันไม่ไปอ่ะ
เออว่ะ
ถ้าเอาเนี่ยสอดใส่ที่ลวดอ่ะ ข้างหลังแต่แม่งต้องสอดข้างล่างไงแล้วก็ค่อยบิด
ใช่แล้วปั่นขึ้น
ต่อตรง
วินมันนอกอะ
ตรงตรงตรงน้ำ
อามลาก
เออ
ลากกลับไปอ่ะ
เอามาทำอะไร
เอามาสอดล้อนี่ดึงแม่งเลยน่าจะได้อยู่
เออดึงอ่ะ ใช่ไงก็เอามาสอดล้อดึงไง
โอ้
ไม่รู้ว่าเล็กๆเดี๋ยวเดี๋ยว
หมดแรง
น้ำหัวน้อง
เหยียดแผล
แป๊บนึง
ลากกลับไง
สอดข้างล่าง
ยิงกว่านี้นะ
ลากกลับ
เป็นยังไงกลับบ้านไวโพดบอก
มีทางนึง
ไม่ไม่
งัดให้มันหงายไปเลยเนี่ย
เมื่อกี้ เขาขึ้นเขาเขาขึ้นมารอเขาขึ้นมารอแล้วทีนี้เขาบอกว่าเออลองดูลองเลยอีกที
มีทางนึงงัดให้มันหงายไปแล้วก็ กลับฝั่งนู้น มีทางเดียวงัดให้มัน
งัดหงายท้องอ่ะ
นะ
หงายไปแล้วไปกลับฝั่งนู้นแล้วขับขึ้นนู่นนะพี่
วับ
ได้ไหม
เออว่าเออแล้วก็ดึงขึ้นทางว่าทางนู้นดินมันแข็งไงทางนี้มันดินอ่อน
เออกลับ เนี่ยงัดงัดเนี่ยงัดรถ
เราเหยียบไม่ได้อ่ะ
เอาพลิกเลยงั้นน่ะ
มันไอ้นี่จะแตกอีกหรือว่า
พลิกแบบเอียงๆอะเนาะพี่เนาะ
มันโคนไม่เป็นไรหรอกมั้ง
เออกลับไปทางนู้นอ่ะ
พลิกแบบหมุนแบบ
ยกเลยงั้นนะ
ยกหมุนอ่ะ
ม้วนม้วนใช่ไหม
ยกหน้าเลยเอา
ยกล้อหน้าหมุนโอ้ยรองเท้ากูใหม่ๆหามเลยจบแล้วไว้แล้ว
เพราะตรงนู้นมันดินมันแข็งไงแล้วที่เหยียบได้
เดี๋ยวไปเอาเครื่องฉีดน้ำฉีดเอา
เอาไงเอาแบบที่ว่า
เอาลองดูมันมันต้องลองทุกอย่างอ่ะ
ยกเลย เอายก
ยกล้อหมุนเอียงไปนู่นนะ
เออ
เอาวันนะ
เอาวันเอาไง
เอาว่าแล้วก็เสียบล้อแล้วเนี่ยมันกระชากไปนี่
เดี๋ยวยกยกก่อนเนี่ย
ประคองไง
ยกก่อนยกก่อน
เอาวันประคอง
เอาเอา
เอาไง
ยกมาทางไหน
ไปทางนี้ดิ
หงายเออว่ะมันต้องยกกลับไปนู่นว่ะ
หมุนหมุนหมุนก่อน
ดึง
มาหมุนมา
ดึง
ดึงดึงดึงไปข้างหน้าดึงไปข้างหน้า
เฉียงเฉียงเฉียงนี่ สวย
บอกพี่เบาเบาเบาใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
เอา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 เถาวัลย์มาดึงล้อหน้า
เฮ้ยต้องตั้งขึ้นมาวะ เออเดี๋ยวทำวันดึง
ตั้งก่อนคลิกไปคลิกไปท่านี้
ตั้งขึ้นมาอีกทีเดี๋ยวพี่
เออเนี่ยเนี่ยนอนแล้วเนี่ย
ไปเรายกไป
โว้
นอนแล้วนอนแล้วล้อล้อหลุดออกมาจากนู่นละ
ไอ้เหี้ยพื้นหลุดแล้วด้วย
ฮะ
ไอ้เหี้ย
โอ้โหพี่แม็กมันจบแล้วรองเท้าคู่เนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีกาวอยู่บ้านมีกาวอยู่บ้านมีกาว
มันหนักคนมีเปิด นี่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 
เอาไม้เสียบเอาไม้เสียบ
ขึ้นทางนี้พี่ เอาไงพี่
โอ้โหหลุมบุ๊
เปิดไปเลยเปิดขึ้นไปนี่ดิ
เอาไง เปิดขึ้นอันนี้ไหมนะพี่
นี่นี่เปิดขึ้นนี่นี่
มันจะดูดเหมือนเดิมไหมพี่
จมจมอีก
เอาไม้เสียบก่อนไม้เสียบก่อน
เดี๋ยวเอาไม้เสียบก่อนดิ
เราก็
ไม้ไม้ไม้นี่ไม้นี่เอา
เถาวันนี้เอาไงพี่
เอาใส่ห่วงนี้แล้วช่วยกันดึงเอาไหม
เดี๋ยวเรา เราใจเลย
เนี่ย เนี่ย
ดูเดือดไปไปไป
ไปเนี่ยวนออกไปขึ้นทางเดิมหรือขึ้นตรงนั้นได้ก็จบแล้วนะ
เอาใส่ในห่วงเนี่ย เราสอดเข้าไปในห่วงแล้วช่วยกันดึงได้ไหม
เออ
มันจะเยอะไหม
เปิดเข้าไป
เอาลอง ลองก่อนนะ
เปิดเข้าไป
นะลองดู
เปิดเข้าไป
เอายังไงเปิดเลย
เปิดเปิด
เปิดเลย
ลองลองหาไม้ลองเสียบล้อหน่อย
ล้อหน้าไม่เอาเอาไม้รองล้อหน้าเดี๋ยว
จมนะ
เฮ้ยลองล้อหลังดีกว่าทนาย
ไม่ได้ไม่ได้นี่ต้องเอาช่วยคนดึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยกยก
ไม้มัน
เอาเอาอันนั้นร้อยหลังเลยได้ไหมพี่แล้วยก
นี่เรามีข้างหน้า
ยกเกียร์
เถาวันดึงล้อหน้าเลยได้ไหม
อยู่นี่
ใช่ใช่เถาวันอ่ะเถาวันอ่ะดึงดึงหลังก่อนพี่
ใส่นี่ได้ไหมเนี่ย
ดึงหลังดึงหลัง
เถาเถาวันดึงหลังให้มันโค้งบิวได้ไหม
ลากหลังขึ้นไปตรงแข็งๆน่ะ
นี่
เอาสอดตรงรูหลังอ่ะดึงหลังอ่ะ
เออไปดึงหลังก่อนดึงหลังขึ้นไปข้างบนก่อนไหม
ดึงหลังดีกว่านะผมว่า หลังมันจม
เออหลังมา
ถ้าหลังขึ้นได้นี่โอเค
อ่า
แล้วตอนเนี้ยหลังเรามันจมใช่ใช่ใช่
ร้อยร้อยร้อยล้อล้อเลยไหม
เสียบเสียบ
ล้อเลยไหมครับ นี่เอานี่นี่เอาเถาวัน
ไม่เหนียว
เอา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 สายเถาวันหรือว่าเอาไม้แม็ก
ไม่ครับ
ยกล้อหลังแล้วดึงเอา
เอาออกมาเลยพี่แม็กมาหรือว่าเอาไว้ก่อน
ยกล้อหลังแล้วดึงเลยมาเอาหัวเถาวัลย์มาฝั่งนี้
นี่นี่เดี๋ยวเอาสายมากันเดี๋ยวพี่แม็กปล่อยเอามาอีกเอาไปเอาเอาไปทางนู้นให้เขาช่วยช่วยใช่ใช่ใช่ปล่อยปล่อย
อ่ะ
เอ๊ะ
มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาหลอดล่างสอดล่างดีกว่าเดี๋ยว
รีบไปเลย
ระวังระวังเด้อ
นี่คนละมุมคนละ
เอานะเอานะหนึ่งขยื่นเดี๋ยวเดี๋ยว
แกขาจม เดี๋ยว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 ช่วยช่วยแก
หนึ่ง
ดึงล้อหน้า
สอง
มุมมุมฝั่งนู้นโอเค เอายังหนึ่งสองสาม
โอ้ยระวังระวังแผล
โอเคโอเค พี่แม็กระวังพี่แม็กระวัง
ได้อยู่ได้อยู่
ขึ้นแล้ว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 ใจเย็น
เอามาอีกนิดเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้นี่ขึ้นก่อนนี่ขึ้นก่อน
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เอาเอาเอาหน้าก่อนพี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาหน้าหรือเอาท้ายก่อน
เอาหน้าก่อนหน้าก่อนหน้าก่อน
ไม่เอาท้ายเนี่ยท้ายมันอยู่นี่แล้ว
ดึงดึงทีละกระจึกไง
เนี่ยลากมาเลย
เอาท้ายไปก่อนเอา
ท้ายท้าย
หนึ่งสองสาม
พอก่อนพอก่อนพอก่อนเดี๋ยวเอาหน้าเดี๋ยวเอาหน้า
เอาหน้าไป
หน้ามันขึ้นง่ายอยู่ตอนเนี้ย